สวัสดีจ้า วันนี้แม่รัตจะพาไปดูปลานะคะ แล้วก็ชมวิวสวยๆ ดูปลาดาวครับปลาดาวอุ้ย
ปลาดาว
ปลาดาวทำอะไรอ่ะ
นี่มันมีอะไร น้ำเลย
นั่นยุบยิบยุบยิบนี่เหรอ
เออ
ลูกมันไหม
ใช่
ลูกหนวด หนวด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 ที่เกาะไง
มันไม่ใช่ก่อน
โอ้โห ดูสิ หนวดมันนะ สวยดีนะเนี่ย แล้วก็ข้างล่างก็ปลาดาวสีออกส้มๆอ่ะ
อืม ชมพู
อ๋อชมพู ตาบอดสี <laughs>
อืมอืม
อุ้ยสวย
โอ้
โอ้โห มีหลายตัวเลย มาดูตัวนี้อีก ทำอะไรอยู่ แล้วมันมีอะไรตัวอะไรว่าอยู่ ตัวเล็กๆนะ นู่นนู่นนู่น นู่นเต็มหมดเลยนะนะนะ ลูกมันหรือเปล่า
ไม่รู้
แต่ว่าลูกน้ำก็คงไม่ใช่มั้ง
นั่นมันมีตัวอะไร
นั่นแหละก็บอกแล้วตัวเล็กๆไง
คล้ายๆคล้ายๆไส้เดือน
นั่นแหละนั่นแหละ ตัวแดงๆอ่ะ
ปิงทะเล
ลูกปลิงทะเลแน่เลยนะ
อืมปิงทะเลไปไหนมา
นะ โอ้โอ้
อ๋อนั่นน่ะ
ไหน อ๋อ นี่ไงปลิงทะเลอยู่นี่ จับดูแข็งปกเลยนะนะนะ
ไม่เก่งนี่ เก่งไหม
แข็ง แล้วมันก็เป็นหนามหนาม แข็งแข็งแข็ง นี่ เล่นอะไรไม่รู้เล่นกายกรรมหรือเปล่า ปลาดาวเล่นกายกรรมอุ้ยเหมือนหนอนเลยอ่ะ หนวดมันน่ะเหมือนหนอนเลย ดูสิ มันลงไปละ
บอลลี่ได้เลย สีชมพูคิดได้เลยจ้ะ มีห้าอันพอดีนะ
ดูปลาตรงนี้ วันก่อนมีเต่าอยู่นะวันก่อนไปไหนแล้ววะ เต่าใช่วันก่อนมีเต่าตัวใหญ่เลย ฮะ เต่าเหรอ เต่าหรือว่าตะภาพน้ำ
สภาพน้ำ
เฮ
ถ้าเต่ามันเป็นกระด้องไง
ยว่าไงว่าไงนี่แหละ หย่อนมือไปไม่ได้เดี๋ยวมันกัด
กัดมือ
โอ้ ตัวใหญ่เลยนะ
อืม
นั่นแน่ นั่นแน่เฮ้ยว่าไงเฮ้ย
เห็นกล้องไม่ได้นะตัวใหญ่นะ
เล่นเล่นเลยเล่นแล้วไม่ยอมไปไหนแล้ววะ เล่นกล้องเล่นกล้อง เห็นไหม ว่ายว่ายชมอยู่ตรงนี้แหละ ตัวเบลเลอร์เลย ปลาก็สวยเนาะ สวย ดูต้นไม้ ต้นไม้สวย
โอเค